สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลุ่มดินแดนถูกเผาไฟนะคะจะมานําเสนอกิจกรรมนันทนาการแบบรายบุคคลสําหรับผู้สูงอายุนะคะซึ่งกิจกรรมที่นํามาเสนอในวันนี้ชื่อว่าการออกกําลังกายยืดเยียดในผู้สูงอายุนะคะวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็เพื่อให้ผู้สูงอายุนะคะได้ออกกําลังกายมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะแล้วก็ใช้เวลา,าว่างให้เกิดประโยชน์ด,ด้วยค่ะกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะก็คือผู้สูงอายุ หนึ่งข้านนะคะคุณยายอุปกรณ์ของเราก็คือยางยืดยางยืดตัวนี้นะเดี๋ยวจะมีวิธีให้คุณยายทํานะคะคุณยายสามารถทําได้เองนะคะยางยืดตัวนี้นะคะมีประโยชน์เลยเพราะว่ายางยืดตัวนี้นะคะจะช่วยลดหน้าแขนหน้าขาและก็หน้าท้องของผู้สูงอายุได้นะคะสําหรับวิธีดําเนินการมีขั้นตอนดังน,นี้ค่ะขั้นตอนแรกนะคะขั้นตอนแรกเราจะ ท่าออกกําลังกายลดหน้าท้องขั้นตอนแรกสําหรับให้ผู้สูงอายุนะคะนอนราบบนที่บนเตียงนอนถ่าออกกําลังกายท่าแรกนะคะเป็นการลดหน้าท้องนะคะมาดูวิธีขั้นตอนการดําเนินการนะคะถ้าออกกําลังกายลดหน้าท้องนะคะท่าแรกนะคะก็คือเอาอยางยืดคล้องไปที่เท้านะคะมืออีกข้าหนึ่งจับมาถึงบริเวณเอวนะคะขึ้นมาบริเวณหน้าท้องและยกขาขึ้นหายใจออก เอาลงหายใจเข้านะคะนี่จะเป็นกิจกรรมที่เหมาะกับผู้สูงอายุมากเลยค่ะสว,ส,สวัสดีค่ะคุณยายก่อนอื่นก็ขอให้คุณยายแนะนำตัวเองก่อนนะคะท่านแรกค่ะสวัสดีค่ะยายสว่างเะปาพานอายุเล้าค่ะได้คุณยายท่านที่สองค่ะสวัสดีค่ะลพนะพอภพิวัน ชื่อเล่นชื่อ,อว่านางโดมอายุอายุ69ปีค่ะต่อไปเราจะพาคุณยายทำกิจกรรมนันทนาการสำหรับผู้สูงอายุมาเริ่มกันเลยค่ะจ้า <laughs> เป็นยังไงบ้างคะคุณยายหลังจากที่ได้ทํกากิจกรรมการออกกาลังกายายางยืดเหยียดในผู้สูงอ,อายุนะคะคุณยายทานแรกรู้สึกอย่างไรคะลองเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะรู้สึกว่ามันสบายใจไม่ปวดไ,ไม่ปวดไ,ไม่เนื่อยไ,ไ,ไปได้มาได้แขนขาเขาจะค่อนชั่วหนอยค่ะค่ะสบายตัวนอนค่ะได้ทำกิจกรรมมาแล้วเมือ่อวาน หลังจากที่ได้ทํากิจกรรมกันไปแล้วนะคะหนูก็เห็นว่ากิจกรรมยางยืดนี้มีประโยชน์ต่อผู้สูงอายุนะคะหนูก็จะแนะนําให้คุณยายนะใช้ออกกําลังกายช่วงเวลาเช้าตอนตื่นนอนนะคะตอนตื่นนอนประมาณ10-15นาทีนะคะเพื่อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะขอะขอบคุณคุณยายนะคะที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะก็ขอให้คุณยายหมั่น ออกกำลังกายเพื่อจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะแล้วก <iew likewise. S 1> <ired> ็จะได้มีอายุยืนนานอยู <c oughs> ่ก <c oughs> <Hass> ับลูกหลานไปนานๆนะคะขอบคุณค่ะคุณครูที่มาทำกิจกรรมให้คนแข็่คนไร้มีควาสุขคนสบายเีร่างตัว